สบายดีทุกคนมือี้จิตมาเที่ยวแขมของเนาะบรรยากาศคือบอกเลยดีงามแหงเนาะนี่ชิพาเลาะสมมันจะเขาจะจะเอิ้นว่าสวนเจ้าเนาะอยู่แล้วมีต้นไม้มีดอกไม้งามงามนี่ย ธรรมศาติคือมูนีอากาศแบบเย็นๆเนาะพ่มีแดดฝ้าบดอันนี้จะติดกับผลทางรถเนาะาาส่วนหลายจะมีต้นไม้หุ้มให้เอาเอาซาดเอาอย่างคูนางเนาะแล้วก็ยางลิ้นต้นแรงคนจะายมีบนขายเครื่องขายเสื้อผ้าขายเกิอือขายของลิ้นของกิน คนจะสุมนุมหลายเนาะ